วิถีชีวิตของคน ท่านสาธุชนชายหญิงทั้งหลาย วิถีชีวิตของคนนี้หมายเอาหนทางดำเนินแห่งชีวิตของเราทุกคน ซึ่งมีการกระทำทางกิริยา วาจา ใจ พร้อมด้วยเจตนาเป็นสัญลักษณ์ บอกให้รู้ว่า ถ้าการกระทำเป็นชั่วทุกระยะ ชีวิตก็จะมืดมัวทั้งมาและไป แต่หากการกระทำดีบ้างชั่วบ้างคละกันไป ชีวิตจะสว่างบ้างมืดบ้าง ตามระยะของการกระทำ และพิว่าการกระทำเป็นดีตลอดแล้ว ชีวิตก็จะสว่างทั้งมาและไป เชิญมาดูกันเถิด นี่วิถีชีวิตของคนเรา พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้สี่จำพวก คือคนมามืดไปมืด คนมามืดได้ไปสว่าง คนมาสว่างกลับไปมืด คนมาสว่างกลับไปสว่าง จำพวกแรก คนมามืดไปมืด ชีวิตของคนมามืดไปมืดนี้ มีมืดมัวตลอดต้นตลอดปลาย ย่อมเป็นสิ่งที่น่าสะดุ้งหวาดเสียวเหลือล้น เราทุกคนไม่มีใครชอบ เพราะมันทรมานให้เราต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนยิ่งนัก มีลักษณะอยู่สามประการ หนึ่ง ชีวิตมาอับไปอับ ผู้เกิดมายากจนและยอมจำนนทนจนไปตลอดชีวิต ไม่รู้จักคิดสร้างเนื้อสร้างตัว เราย่อมรู้ทั่วกันดีว่าคนจนนั้นเป็นคนหมดราคา มีชีวิตอยู่สักว่าลมหายใจเข้าออก ลดตัวลงเป็นคนขอทานเขากิน น่าจะสำนึกว่าคนขอทานมิใช่จะมาขอทานเท่านั้น ยังมาเตือนเราให้รู้สึกตัวว่าต้องอย่าเป็นคนขอทาน แต่กลับเห็นการขอทานเป็นของดี จริงอยู่ การอาศัยผู้อื่นกับการอาศัยตัวเองจำต้องไปด้วยกัน แม้อย่างนั้นก็ควรยึดการอาศัยตัวเองเป็นสำคัญ ถือการอาศัยผู้อื่นเป็นเพียงชั่วคราว จึงจะเอาตัวข้ามทุกข์ยากได้ตลอดรอดฝั่ง เขาจนแล้วยังไม่พอ ซ้ำมีขี้เกียจเป็นสันดาน เห็นเกียจคร้านเป็นเครื่องอยู่สบาย เอามักง่ายเป็นอารมณ์ ยึดอ่อนแอเป็นจุดหมาย เบื่อหน่ายการงานเป็นกำลัง ไม่คิดตั้งตัวให้เป็นหลัก หนักไม่เอาเบาสลัด จะทำงานอะไรมักอ้างเลศว่าหนาว ร้อน หิว กระหาย เช้าสายบ่ายเย็นปวดหัวมัวตา เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ดีแต่ขยันแก้ตัวเป็นที่หนึ่ง งานประจำของเขาคืองานกินงานนอนและงานรบกวนเพื่อนบ้าน ทนแบกความจนไว้บนไหล่ไปจนวันตาย นี่คนมีชีวิตมาอับไปอับ มานี่ ไป ลง ลุกขึ้น พูด นิ่ง คำเหล่านี้เป็นคำของผู้มีทรัพย์บัญชา เล่นกับคนชาตาอับ ซึ่งหวังพึ่งเขาบ่ายหน้าเข้าไปหาด้วยความอยากได้ทรัพย์เลี้ยงชีวิต ระวังจงดีอย่าให้เขาบัญชาเล่นกับท่านเช่นนี้จะเสียดายเกียรติ จำไว้ว่ามีเงินทองเจรจาได้ มีไม้มีไร่ปลูกเรือนงาม มีเงินเขาเรียกน้อง มีทองเขาเรียกพี่ ไม่มีเงินไม่มีทองพี่น้องไม่มี ความผิดพลาดเป็นของคน แต่คนดีต้องรู้จักกลับตัว สอง ชีวิตมาด้อยไปด้อย ผู้เกิดมาโง่แต่ชอบขี้โอว่าตัวฉลาดหลักแหลม หารู้สึกไม่ว่าตัวโง่ รู้อะไรบ้างเล็กน้อยมักนึกภูมิใจ เห็นความรู้น้อยนั้นว่ามาก ทำนองกบที่ไม่เคยเห็นน้ำในทะเล สำคัญเอาว่าน้ำในบ่อมากมาย และเป็นคนที่มีใจพยองหยิ่งว่าข้ารู้ทุกอย่าง คนโง่เขลา คนขี้เมา คนเจ้ามายาสาไถ คนใฝ่แง่ร้าย คนขี้โกรธ คนโหดร้าย คนโลภจัด คนขี้ฉลาด และคนชาติริษยา ทั้งนี้ย่อมเป็นที่เพาะความชั่วร้ายทั้งหลาย ใครจะล้วงเอาดวงแก้วจากซอกฟันในปากมังกร ยังอาจทำได้ จะข้ามมหาสมุทรอันหนาแน่นด้วยแนวคลื่นคลื้นคลันอยู่ และจะทูลแม้พิษงูร้ายไว้บนเศียรต่างมาลัยก็ยังได้ แต่จะยังใจคนโง่ให้กลับรู้สึกตัวนั้นมิพึงได้ง่ายเลย คนโง่นั้นดีอยู่แต่ขี้เกียจ หยิบโยงเที่ยวโม้คุยดี เก็บโง่ไว้ครอบกบาลไปจนวันตาย นี่คนมีชีวิตมาด้อยไปด้อย สาม ชีวิตมาร้ายไปร้าย ผู้มีนิสัยร้ายใจน้อยโกรธง่ายแต่เกิด และกลับเป็นคนหัวดื้อว่ายากสอนยาก ถึงจะมีผู้รู้ช่วยกันสั่งสอนมากสักเท่าไร ก็ยังขืนดื้อถือรั้นดันทุรังอยู่ดังเดิม ซ้ำเป็นคนอกตัญญู ไม่รู้คุณของผู้มีพระคุณเพิ่มอีก เมื่อพ่อแม่หรือคนอื่นแนะนำพร่ำสอนในทางดีทางชอบก็โกรธ และกลับคิดร้าย ยิ่งประพฤติเลวทรามต่ำช้า และแสดงกิริยาแทงตา ใช้วาจาแสลงหู น้ำใจดุร้าย หนักลงเป็นคนต้นคดปลายงอ สมบัติเสียถือว่าไม่มีอะไรเสีย สุขภาพเสียถือว่าบางสิ่งบางอย่างเสีย แต่คนนิสัยนั้นย่อมเป็นอันเสียหมดสิ้น นี่คนมีชีวิตมาร้ายไปร้าย จำพวกที่สอง คนมามืดกลับไปสว่าง ชีวิตของคนมามืดกลับไปสว่างนี้ มีมืดหรือเตี้ยต่ำในเบื้องต้น กลับสว่างหรือสูงขึ้นในภายหลัง เพียงดังคนอยู่ในห้องมืดได้ออกมารับแสงสว่าง มีลักษณะอยู่สามประการ หนึ่ง ชีวิตมาอับกลับไปรุ่งเรือง ผู้เกิดมายากจนแต่เป็นคนจนที่เข้มแข็ง ถือความจนเป็นมนต์อันประเสริฐ แม้จะไม่มีทรัพย์อำนาจและชาติกำเนิดอันจะเชิดชูฐานะของตนให้รุ่งเรือง ก็เชื่อว่าตัวเองจะทำงานให้แก่เพื่อนร่วมชาติได้ไม่น้อยไปกว่าผู้มีทรัพย์มีอำนาจและมีชาติกำเนิดนั้นเลย เพราะเห็นว่าคนทุกคนไม่มีทรัพย์ติดตัวมาแต่กำเนิด สมบัติเป็นของมีประจำโลกนี้อยู่ทุกแห่งทุกหนทั้งบนดินใต้ดินและใต้น้ำ เมื่อเกิดมาแล้วย่อมหาเอาได้ดังคำโบราณว่า ทรัพย์นี้มิไกล ใครปัญญาไวหาได้บ่นาน ทั่วแคว้นแดนดินมีสิ้นทุกสถาน ผู้ใดใจคล้านบ่พานพบนา และถือภาษิตว่า ไฟร้อนจะนอนเย็น ไฟเย็นจะดิ้นตาย เป็นยาบำรุงหัวใจให้มีกำลังขันแข็ง เขาเป็นคนทรหดอดทนจริง ไม่เห็นแก่ความลำบากที่ตนเคยพบมา หรือความลำบากในปัจจุบัน และความลำบากที่จะพบข้างหน้า ปลุกอำนาจแห่งการพึ่งตัวเองให้ตื่นขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เริ่มต้นชีวิตมาด้วยงานที่คนอื่นเห็นว่าเตี้ยต่ำ อาศัยลำแข้งขาแขนของตนเองก้าว และเอื้อมไปเอาทรัพย์ในดินสินในน้ำ หรือเอาเงินใต้น้ำใต้ดิน ซึ่งมีอยู่ทั่วทุกถิ่นทั้งดินน้ำ รวบรวมมาเป็นสมบัติของตนได้มากหลาย จนเจริญรุ่งโรจน์ปรากฏแก่เพื่อนบ้าน พึงเห็นหลักฐานที่เป็นปึกแผ่นแน่นหนา เช่น มีที่ดินสำหรับทำเรือกสวน ไร่นา มีอาคารบ้านเรือนอุ่นหนาฝาคั่ง มีการงานเป็นล่ำเป็นสัน โดยที่คนอื่นคาดไม่ถึง เพราะทุกคนเป็นเสมือนม้าสีดำซึ่งไม่มีใครกล้าแทง แต่เป็นม้าตัวชนะเลิศในที่สุด นี่คนมีชีวิตมาอับกลับไปรุ่งเรือง สอง ชีวิตมาด้อยกลับไปเด่น ผู้เกิดมาโง่แต่รู้สึกตัวว่าโง่ เกลียดความโง่เป็นกำลัง รักความฉลาดดังดวงใจ ชอบความเป็นอิสระอยู่เหนือความโง่ยิ่งกว่า เห็นว่าความรู้ความฉลาดอาจอบรมให้เทียมทันกันได้ ดังพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ห้าว่า ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกัน ใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ยกแต่ชั่วดีกระด้าง อ่อนแก้ลือไหว อันที่จริงการเรียนเป็นบ่อกเกิดแห่งความรู้ความฉลาด และความรู้ความฉลาดช่วยให้มีสมรรถภาพ ส่วนสมรรถภาพเป็นกำลังให้ทำการได้สะดวก การงานนั้นเป็นเหตุให้ได้เงินมาเลี้ยงชีวิต เขาได้ตระหนักว่าการทำตนให้ดีขึ้นด้วยการศึกษาและการงาน เป็นหนทางก้าวหน้าไปสู่ปมเด่น จึงขมักเขม้นอบรมตนให้ฉลาดและสามารถ โดยมิได้คำนึงว่าใครจะดูถูกดูหมิ่นเย้ยหยันแต่ประการใด มุ่งมั่นแต่จะบำเพ็ญตนให้ดีขึ้นโดยลำดับ จนกลับเป็นคนเด่นในหมู่คณะ เด่นด้วยวิทยาฐานะ เด่นด้วยตำแหน่งหน้าที่ และเด่นด้วยยศศักดิ์ได้ ไพร่กลับตั้งตัวเป็นผู้ดี ผู้น้อยนิยมสมพร ผู้เสมอกันนับถือรักใคร่ ผู้ใหญ่เมตตาและไว้วางใจ เชื่อในสมรรถภาพของเขา นี่คนมีชีวิตมาด้อยกลับไปเด่น สาม ชีวิตมาร้ายกลับไปดี ผู้มีนิสัยร้ายติดสันดานมาเป็นคนโลนทะลึงตึงตัง โผงผาง กิริยาวาจาแข็งกระด้าง หยาบคาย ลวนลามใจ เลวทราม โหดร้าย แต่รู้จักกลับตัวเป็นคนว่าง่ายสอนง่าย เมื่อมีผู้แนะนำพร่ำสอนก็ยอมรับด้วยเหตุผล และรู้สึกผิดชอบชั่วดี ว่าคนดีแม้จนแสนจน ไร้ยศศักดิ์ หรือตระกูลต่ำก็ยังล้ำเลิศกว่าคนชั่ว แม้มั่งคั่งเด่นด้วยยศศักดิ์หรือตระกูล เพราะคนชั่วถึงจะมีทรัพย์รุ่งเรืองด้วยยศปรากฏด้วยตระกูล ก็หาเป็นคุณแก่ตนและคนอื่นไม่ มิหนำซ้ำจะให้โทษแก่ตัวเองเสียอีก เมื่อเขารู้สึกอย่างนี้แล้วได้กลับตัวประพฤติดีเรียบร้อย มีกิริยาวาจาสุภาพ ใจสงบเสงี่ยม มีเมตตาการุณ อ่อนละมุนละไม พยายามปรับตัวเองให้เหมาะแก่โลกและธรรม ไม่มัวดึงโลกฉุดธรรมให้ผันแปร มาสำหรับเหมาะแก่ตัว เป็นคนต้นคดปลายตรง ยึดมั่นว่าการประพฤติให้ชอบแก่ทางโลกนิยม ถูกกว่าทำตามอำเภอใจตัวเอง แต่การประพฤติให้ชอบแก่ทางธรรม ยิ่งถูกกว่าทำเพียงให้ชอบแก่ทางโลกนิยม นี่คนมีชีวิตร้ายกลับไปดี จำพวกที่สาม คนมาสว่างกลับไปมืด ชีวิตของคนมาสว่างกลับไปมืดนี้ ได้รับแสงสว่างหรือสูงมาก่อน น่าชื่นใจด้วย แต่ภายหลังกลับมืดหรือทรุดต่ำลง เหมือนคนลงหลุมลึกหรือเข้าหอมืดน่าทุเรศยิ่งนัก มีลักษณะอยู่สามประการ หนึ่ง ชีวิตมารุ่งเรืองกลับไปอับ ผู้เกิดมาบนกองเงินกองทอง อาศัยร่มเงาของพ่อแม่เชิดชูให้มีหน้ามีตา และอยู่เย็นเป็นสุขชื่นบานสลานลม จะประสงค์สิ่งใดได้สมประสงค์ทุกอย่าง แต่เขาเป็นผู้ดีที่ประมาท ถูกมอมให้เพลินด้วยความมั่งมีของพ่อแม่ เพลินจนเอาหลง และหลงจนเหลิง อันเหลิงนี้คือเสียคน เขาน่าจะสนใจศึกษาและทำงานให้เกิดผลประโยชน์ ไพร่ไปโปรดอบายมุข เหตุเครื่องฉิบหายกลายเป็นเสือเจ้าชู้ตัวเก่ง เป็นนักเลงสุราตัวยง เป็นนักเลงการพนันตัวลือ ชอบนับถือคนชั่วเป็นมิตรแท้ ชีวิตของเขาที่รุ่งเรืองมาตกอับเช่นนี้ ตัวเขาก็ยุบลงเหมือนผักนึ่ง กลายเป็นคนหมดกำลังอ่อนแอ กระปรกกระเปรี้ยและเหี่ยใจ เห็นการงานให้โทษแก่ร่างกายทำลายสุขภาพอนามัย มองไม่เห็นว่าการงานแม้จะยากแสนยาก หนักแสนหนัก ก็เป็นเครื่องเจริญนำมาซึ่งความสุขสำราญ เมื่อได้รับทรัพย์มรดกจากพ่อแม่แล้วก็ครองทรัพย์ไว้ไม่อยู่ ผ่านไปในอบายมุขเสียจนหมดสิ้น ลงเป็นคนตกยากได้ในคำว่าผู้ดีกลับตกยาก เพราะชีวิตรุ่งเรืองมาแล้ว ได้กลับตกอับจมหายไป นี่คนมีชีวิตมารุ่งเรืองกลับไปอับ สอง ชีวิตมาเด่นกลับไปด้อย ผู้เกิดมาในตระกูลที่พ่อแม่เด่นด้วยวิทยาฐานะ เด่นด้วยตำแหน่งหน้าที่และเด่นด้วยยศศักดิ์ หากแต่เขาประมาทหลงงมงายเมาในปมเด่นของวงตระกูล หารู้สึกไม่ว่าการศึกษาและการงานเป็นสิ่งจำเป็นแก่ปมเด่นของตน ที่จริงการศึกษาคือการสร้างความฉลาด และการงานคือการสร้างสมรรถภาพไว้เพื่อเผชิญกับสถานการณ์แห่งชีวิต ความฉลาดและสมรรถภาพนี่แหละ คือเหตุแห่งปมเด่นของคน แต่เขาไม่สนใจที่จะบำเพ็ญตนให้ฉลาดและมีสมรรถภาพ ดีแต่มุ่งมั่นสนุกสนานเพลิดเพลินจนเลยเถิด เมื่อเขาเกิดมาในร่มเงาของปมเด่นแล้ว น่าจะสร้างตนเองให้เด่นยิ่งขึ้น แต่กลับหลงเพลินไม่เอางานเอาการอะไรเลย ลืมนึกว่าปมเด่นที่เราอาศัยอยู่เป็นของพ่อแม่ เกิดกำเริบสำคัญเอาว่าเป็นปมเด่นของตน มัวดูคนอื่นด้วยตาหน้า ดูตัวเองด้วยตาหลัง ประมาณตนจนเกินค่าของตน เที่ยวเอารัศมีศักดิ์ศรีของพ่อแม่ไปอวดว่าตัวดีเด่นให้เป็นเรื่องขัน สำหรับเพื่อนบ้านเขาหัวเราะเล่น เมื่อสิ้นพ่อแม่แล้วปมเด่นนั้นก็หายไป ปมด้อยที่อยู่ในตัวจะผุดขึ้นมาแทนที่ และกดดันให้เขาด้อยลงด้อยอย่างล่มจมได้ ในคำว่ากระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย น้ำเต้าอันน้อยจะถอยจม นี่คนมีชีวิตมาเด่นกลับไปด้อย สาม ชีวิตมาดีกลับไปร้าย ผู้เกิดมามีนิสัยดีเรียบร้อย หากแต่เป็นคนใจเบาเชื่อง่าย คนเราจะอยู่ในโลกนี้คนเดียวหาได้ไม่ ต้องอยู่ร่วมกัน มีการงานติดต่อกัน คบค้าสมาคมกันเป็นเพื่อนฝูง แต่เพื่อนนั้นมีทั้งดีและชั่ว เป็นดังพี่น้องบ้าง ดังศัตรูบ้าง เราจะดีหรือเสียย่อมอยู่ที่เพื่อน โบราณจึงว่าคบพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล หรือคบพาลมักล้มทับถมตน คบบัณฑิตให้ผลจนวันตาย คนนิสัยใจเบาเชื่อง่ายนี้แม้จะมาดีแล้ว เมื่อมิตรสหายชักจูงไปในทางชั่วฉิบหาย ก็พลอยตามง่ายแน่นอน การคบกันใกล้ชิดสนิทสนมนี้ ย่อมทำให้คนใจเบาเปลี่ยนอัธยาศัยใจคอได้ง่าย มีคำยืนยันว่า เพราะคบคนต่ำต้อยจึงจริตนิสัยด้อยเสื่อมด้วยตามกัน คือเขาได้กลายเป็นเสือเจ้าชู้ เป็นนักเลงสุรา เป็นนักเล่นการพนัน หรือเป็นนักเลงโต ใจยโสเที่ยวหลอกลวง ตีชิงวิ่งราว ลักขโมย จี้ปล้นฉ้อราษฎร์บังหลวง ประพฤติทุจริตตามเพื่อนได้ทุกประการ นี่คนมีชีวิตมาดีกลับไปร้าย และจำพวกสุดท้ายจำพวกที่สี่ คนมาสว่างไปสว่าง ชีวิตของคนมาสว่างไปสว่างนี้นับว่าเป็นชั้นดีเลิศ เขาเกิดมาเป็นลูกชายหญิงของพ่อแม่ใด พ่อแม่นั้นจะเย็นใจยิ่ง หากชายใดเป็นสามีของหญิงใด หรือหญิงใดเป็นภรรยาของชายใด หญิงนั้นชายนั้นจะสบายใจ หายร้อนและได้เป็นพ่อแม่ของคนใด ก็จะเป็นเกียรติของคนนั้น โดยมีลักษณะอยู่สามประการ หนึ่ง ชีวิตมารุ่งเรืองไปรุ่งเรือง ผู้เกิดมากองเงินกองทองมีตระกูลมั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สิน และเป็นคนไม่ประมาท ถึงพ่อแม่จะหาไม่แล้วก็สามารถดำรงวงตระกูลไว้ได้ รู้จักครองตน ครองคนและครองทรัพย์ ตั้งตนเป็นพ่อบ้านแม่เรือน ที่มีศีลมีสัตย์ ถ้าเขาเป็นชาวนาชาวสวนหรือชาวค้า ก็รักษาที่นาที่สวนหรือการค้า ให้คงอยู่และปรับปรุงให้ดี เหมาะแก่กาลเทศะ ผลิตผลได้ดีมีรายได้เพิ่มขึ้น รู้จักแบ่งรายได้ให้มีรายเหลือ จำกัดรายจ่ายให้สมดุล ตามหาของที่หายให้รู้ว่ายังอยู่หรือหายไป และบูรณะของชำรุดให้กลับใช้ได้ สร้างฐานะให้เจริญยิ่งขึ้นตามลำดับ มีทรัพย์สมบัติมากมูล เกื้อกูลกับกิจการบ้านเมืองได้ตามฐานะของตน นี่ คนมีชีวิตมารุ่งเรืองไปรุ่งเรือง สอง ชีวิตมาเด่นไปเด่น ผู้เกิดมาในตระกูลที่เด่น คือพ่อแม่เด่นด้วยวิทยาฐานะ เด่นด้วยตำแหน่งหน้าที่ เด่นด้วยยศศักดิ์ เมื่อเขาเกิดมาเด่นแล้วก็ไม่ประมาท ถือความฉลาดและสมรรถภาพมาเป็นคลังมหึมา ที่สะสมปมเด่น ตั้งใจบำเพ็ญตนให้มีวิทยาฐานะ แล้วเอาใจใส่มุ่งมั่น ทำการให้เกิดสมรรถภาพปรากฏแก่วงงาน จนได้ดำรงตำแหน่งหน้าที่และยศศักดิ์สูงขึ้นโดยลำดับ นี่ คนมีชีวิตมาเด่นไปเด่น และสาม ชีวิตมาดีไปดี ผู้เกิดมามีนิสัยดี มีอวัยวะสมประกอบทุกส่วน เมื่ออยู่ตั้งใจบำเพ็ญประโยชน์ ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นให้เดือดร้อน แม้มีอำนาจวาสนาก็ไม่ใช้อำนาจนั้นทำความชั่วเสียหาย ทำแต่คุณความดี เมื่อไปแล้วมีแต่ผู้บ่นคิดถึงบ่นเสียดาย ไม่มีใครแช่งชักหักกระดูกตามหลัง นี่ คนมีชีวิตไปดีมาดี สรุปความว่า ชีวิตมาอับไปอับ ชีวิตมาด้อยไปด้อย และชีวิตมาร้ายไปร้าย นี่ ชีวิตของคนมามืดไปมืด ชีวิตมาอับกลับไปรุ่งเรือง ชีวิตมาด้อยกลับไปเด่น และชีวิตมาร้ายกลับไปดี นี่ ชีวิตของคนมามืดกลับไปสว่าง ชีวิตมารุ่งเรืองกลับไปอับ ชีวิตมาเด่นกลับไปด้อย และชีวิตมาดีกลับไปร้าย นี่ ชีวิตของคนมาสว่างกลับไปมืด ชีวิตมารุ่งเรืองไปรุ่งเรือง ชีวิตมาเด่นไปเด่น และชีวิตมาดีไปดี นี่ ชีวิตของคนมาสว่างไปสว่าง วิถีชีวิตของคนสี่จำพวก เมื่อนำเปรียบเทียบกัน เห็นความเหลื่อมล้ำต่ำสูงกว่ากันได้ว่า ชีวิตของคนมามืดไปมืดน่าเกลียดพิลึก ชีวิตบางคนมามืดกลับไปสว่างน่าเชยชม ชีวิตของคนมาสว่างกลับไปมืดน่าบัดสียิ่งนัก ส่วนชีวิตของคนมาสว่างไปสว่าง บัณฑิตย่อมยกย่องสรรเสริญ นับว่าเป็นชีวิตที่มีค่าควรแก่การนับถือเป็นแบบอย่างดำเนินตาม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ถ้าหากบางท่านได้มามืดแล้วขออย่ากลับไปมืดอีก แม้ท่านผู้มาสว่างซึ่งเป็นโชคลาภของชีวิตแล้ว ก็ต้องอย่าแวะไปสู่มืดอันเป็นเคราะห์ร้ายของชีวิตเลย จำไว้เถิดว่าเราเกิดมาไม่เพื่อเข้าใจชีวิต แต่เพื่อแสวงหาความสุขจากชีวิต เมื่อเราประสงค์จะให้เกิดความสุขในระยะอันสั้น ก็ควรกระทำในสิ่งอันทำให้เกิดประโยชน์แก่ตนและคนอื่น เพราะความสุขของเราเกิดมาจากความสุขของคนอื่นด้วย จงดำเนินชีวิตขึ้นสู่แดนสว่าง โดยวิธีการอันเต็มไปด้วยเหตุผลและถูกชอบ ให้เป็นชีวิตที่มาสว่าง อยู่สว่าง และไปสว่างตลอดอายุกาล อย่าลืมว่าวิธีการที่เต็มด้วยเหตุผล ย่อมจบด้วยเหตุผล แม้วิธีการอันบกพร่องก็จบลงด้วยความบกพร่อง ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ